หลาเล็กใหญ่เลยบ่เลยเล็ก10บ่ได้10บ่ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดีมาเลยนี่โอ้สมชื่อตะปู10อันนี้เลยค่ะ
10 บาทเรียบร้อย
เอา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 โอ้ไวเอาให้ดาว เอาดาวไวๆดูดาว จวด โอ้ซ้ำ โดยสบายดีพ่อพี่น้อง กะกราบสบายดีพ่อพี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเลยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องไซลาอีกแล้วพี่น้องเลย กลับมาพบมาพ้อกับน้องไซลาในตอนนี้พี่น้องเลยเนาะ ก็มาเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องเลยเนาะหรือว่าถ่ายทำให้พ่อพี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเลยเพราะว่าน้องลาก็บ่ได้ไปทางใดพ่อพี่น้องเลยเนาะ ก็มาอยู่ที่เฮือนน้องดาวเฮาพี่น้องเลย ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปส้มนำกันก่อนพี่น้องเลย ตอนนี้สิจวดจ้าดฮอด ขั้นตอนได้แล้วพี่น้องเลยเนาะ พี่น้องก็จะเฝ้าเบื่อเฝ้า เบื่อคลิปน้องชายหล่าเด้อพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็ ถ่ายไปแบบนี้เลยพี่น้องเลยเฮ็ดเวียกไปนํถ่ายไปนํพี่น้องเลยเนาะ กำมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเลย ก็ให้น้องตีทองเพิ่นเป็นคนถ่ายให้พี่น้องเลยเนาะ การน้องหล่าก็เฮ็ดเวียก ตลอดตอนแรกนี่ก็หากระลงแต่ หลังคาพี่น้องลงมาเปิดคลิปว่าซั่นจะเล็กจากน้อยพี่น้องเนาะแต่ก็ ไปชวนกันเมื่อบ้านเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม แล้วพี่น้องค่ำเนาะ บดลงแล้วพี่น้องแดด ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเลย ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนค่อยค่ำลงแรงก่อนพี่น้องเลยเนาะ ปาโทพี่น้องเลยบาตีนี่เนาะ โอ้ถือว่าไวพอสมควรพี่น้องเลยเริ่มย้าย ไม่เข้าแล้วว่าซั่น โอ้ทางน้องดาวเฮาก็ได้อยู่เทิงผู้พี่น้องเลย ทางบ่อแหล่เพิ่นก็ยังอยู่กลางอยู่สบายดีบ่อแหล่
โดยสบายดี
พี่น้องเลยโอ้เจ้าเป็นนักยื้อเนาะเจ้าเนาะ
โดยกับ อีเจ้ย
กับอีเจ้ย
อีเจ้ย
โอ้ ตัดไม้นี่บ่โอ
โดย
้
มีเอ็ดโมเมนต์ก็
เอาเดี๋ยวน้องหลานยังขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้องเลยไปชมเมืองบรรยากาศชั้นสูงเนาะ ตอนนี้ให้น้องไปต่อพุ่นก่อน อีกประมาณ4 โมงพี่น้องเลย4 โมงครึ่ง
ครับได้ใช่แล้ว
มายังบ่ไร รับสายโทรศัพท์บ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย โอ้บรรยากาศตอนค่ำ
เรื่องหาก็แม่นโพยมิง
โอ้ ทางน้องดาวเฮา
โลแม่
บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าแดดอ่อนแล้วเนาะ บางแลงปลดกุบแล้ว ไผก็ได้ มันเริ่มแดดบดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่แฮงปานใด ลมก็เย็นอยู่เนาะ
โอ้ มาหยัง เขาสิมาพี้มา
<laughs> โอ้ คุยโทรศัพท์อยู่เทิงนี่บ่นะ บ่แหละ <laughs> มีคนโทรมาเนาะ โอ้ ฮับอยู่เทิงหมดแล้ว ฮับสายโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
ใช่ โอ้ย
โอ้
เออ
<laughs> โอ้ น้องดาวเฮ็ดอีหยังนั่นนะ
เออ เอารถใหม่มาบ่ ปุ๊บบ่ ให้แก้วลงครับตรงนี้ มาพี้ทางหนอง
โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ถือว่าเกือบ
แก้วก็ว่า
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องดาวเฮาเนาะ วางหั่นมีแต่ตั้งเสาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว บัดนี้พี่น้องเอ้ย มีโครงหลังคา ต่อไปก็สิเป็นมุงเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไม้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็น่าสิแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นไม้เนาะ มื้ออื่น มื้อนี้ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่ะถือว่าแล้ว มื้ออื่นถือว่าไวพอสมควรพี่น้องเอ้ย มีแต่หนุ่มๆ วัยรุ่นขึ้นเนาะ อยู่เทิง
ห้องมันได้บ่พอ ไอ้ 90 ห้องมันได้ เจ้าบ่เอาตัวนี้ เอาไม้อยู่เทิง เออ ไม้อยู่ลุ่ม เป็นผู้
นั่นก็ได้
ว่าเฮาบ่ได้
ค่อยๆ เด้อน้องดาวเด้อ ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่
ตรงเลง ตรงเลง
บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวว่าได้เอาขึ้นเอาลง มันใน
เออ ก็
เดี๋ยวน้องหล้าสิขึ้นไปชมไปเบิ่งบรรยากาศเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดทีนี้เนาะ ให้ทางบ่าวแหล่เพิ่นยื่นไม้มาให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศทางเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะนะ เดี๋ยวน้องหล้าขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทางเทิงก่อนพี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นไปตามหลักล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีนไปตามเสานี่แหละเนาะ ขึ้นมาถ่าย อึ๊บ ยังไม้ตัวนี้ก็ยังบ่ทันออกนี่
แน่เชือกขาด
เอาค่อยๆเด้อน้องดาวเด้อ โธ่พี่น้องกำลังจะขึ้นมา ทางเทิง ขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากปะกล้องว่างบ่ได้เลยเนาะ อยู่เทิงอากาศพี่น้องเอ้ย <laughs> ปะไปที่โทรศัพท์น้องหลาตก <laughs> เรียบร้อยเลย การตอกตะปูพี่น้องใส่น็อต ไก่เป็นตาสิแน่นหนาอยู่ถาวรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามี FC เพิ่นเม่นมาอยู่เนาะว่าตอกตะปูนดอกใหญ่ๆเด้อเพราะว่าเป็น สถานที่โล่งพี่น้องเอ้ย
80 เลย
เนาะถือว่าแน่นหนาพี่น้องเนาะถาวร
82
นิ่งเลย แบบนี้สุดยอด
ลงล้างกับพอดี
พี่น้องเพราะว่าใส่ตะปูมีแต่เหล็กเหล็ก 10
ลงล่างกับตรงนี้ ไล่เอา8เลย
ตัวไหนนะลงล้าง
เหล็ก 10เลยพี่น้องมีแต่เหล็กปักใหญ่เนาะ ตอกเข้าก็จะเป็นเหล็ก8พี่น้องใส่สองเล่มสองเล่มซ้อนกัน
ประมาณพอเนาะ
เหลือพอดีได้ยังข้างหน้าก็ยังไม่ได้เห็น
โอ้ทางน้องเพิ่นกำลังตอกอยู่ห้องดาวเพิ่น
กูไล่ลงทางเดียวก็ได้จบ พอมันจะตกลองเบิ่งเนาะ
พี่น้องเอ้ยโอ้โธ่
นี่
เดี๋ยวมาฮอดแล้วเด้อบาทนี่ที่นี่
ว่าวัยรุ่น
เต็ม
มีจะได้เป็นวัยรุ่นไปเลย
อยู่ถึงหลังคา <laughs> มีแต่วัยรุ่นเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีแต่วัยรุ่นทั้งเบิด เฉพาะมันไวเนาะ
มันไวแล้วนี่
ห่วยห่วยห่วย โอ้เลยจะปลูกโคตรเลย
<laughs> โอ้ยทางน้องดาวเพื่อนพี่น้องไอ้ผู้ บรรยากาศแบบขึ้นอยู่เทิงหลังคาเนี่ยโอ้สุดยอดเนาะลม เห็นน้ำอีกพี่น้องแนมเห็นแต่น้ำ บรรยากาศดีแฮง ปิ้ว <laughs> มันยังมาแหละโยนยังขึ้นมาน่ะ โอ้ <laughs> เอาดาวครับดาว โอ้ย <laughs> ยืนมาฮอด
เงินหอด
กูดึกจะตา
โอเค โอ้ทูพี่น้องเอาน้องดาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่
โอ้ยสบายดี
พี่น้องเลยโอ้สบายดีทางตาพ่อนำเด้อ
บายดี
เอาตอกแม่นๆ
เล่นงานตอนแรง
<laughs> ตอนแรงเนาะ
ตอนนี้บ่ายเป็นฮ้อนแดด
ตอนบ่ายมันฮ้อนแดดพี่น้องเลย
แดด
ขึ้นคนหลังคาพอดีสำนี่
เลยลงเลย เข้ามา เปลี่ยนกันยังไง
เปลี่ยนแล้วมั้ย
โอ้ลุงมาตัดไหม
ไปบ่แล้วขึ้นมาเจ้าบ่แล้ว
มันบริตัดหรือว่าไอ้ตอกแปรเบิดตัวเจ้ยนี่ก็พอละ
เออดู เพราะว่าวัยรุ่นตัวนี้มันบ่คือเก่าเลย
บ่คือเก่าแล้วเนาะอยากย่านแล้วบ่
บ่แม่นไว้ชลาบ่
<laughs> วัยรุ่นได้บ่เลยเอ้ยเพิ่นบ่ยอมได้ว่าเป็นวัยสลาน่ะ
ยังบ่ยอมบ่
บ่ยอมแล้วเว้า
ยังสู้
มันยากน้ำเลยนะกว่ามัน
เอิ้นวัยรุ่นแล้วแหละเนาะ
ว่าอยากน้ำบ่แหละเอาเงินน้ำมาให้
หมดแล้วลงอีก
เงียบว่าอะไร
บ่
ใช่ลูกใช่หลานหลายก็บ่เป็นอาย
เอาไห้เออ
ให้โลด
ว่ามันก่อหรือยังนี่
ให้แม่
ยังไม่ได้กอได้
บ่
ตัดเชือกได้
เพราะว่าเม็ดเทกบ่คือกันว่ะ ลงหลุมเด้อนี่เด้อเล่น90โล
ให้บ่ได้จะขึ้นมาบ่
บนไม้ตัวนั้นมันตรง 70
เอาขึ้นมาขึ้นมาซะ เดี๋ยวสิหลีกทางหน่อยหนึงไว้หลีกหลายเลย
ยา
หลีกหน่อยหนึง
เดียวอีก
โอ้ยพอมันลมโตก็พอแล้ว
อย่าดอกโตผู้ใหญ่
ปีใหม่มาฮอดแล้ว
ยังบ่ฮอดยังอีกมือหนึ่งพอ
อีกมือหนึงเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่น ปีใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมติดตามคลิปของน้องเชลาพี่น้องเอ้ย
เลยก็สิ
และบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
เอาอยู่ลุ่มเด้อเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้มาไว้มาว่าเราสู้
อยู่ดีมีแฮงและร่ำรวยๆเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ
ได้ ก็ได้ แล้วแต่
เอาทางนี้ก็
ยาว
บ่ได้พักพี่น้องเอ้ยเพอปีใหม่ก็ลุยเวียกตลอด
ไม่ได้พอได้บาทนี่
ฮะ
ไม่ได้บาทนี่สั่งเลยมันจะไวนะ
เออ
โอ้ โอ้
ไวเกิน
ลงแล้วผู้วัยรุ่นเพิ่นลงไวจะได้ โอ้โธ่
วัยรุ่นมา
โอ้วัยรุ่นแล้ว
โอ้ยให้แฟนเบิ่งใน YouTube เด้อ
<laughs>
อย่าเด้อเจ้า
เออวัยรุ่นมาได้แล้วเนาะ
โอ้ยอย่าเด้ออีห่อ
เอาวัยรุ่นสีแหล่
เอาไปดาว
แชมเปี้ยนเอา
อยู่ข้างนั้น
ยังมายากเจ้าอยู่
เอา
อ้าวเจ้าจะไปเนาะ
อีเวีย
เดินขึ้นเวียก
เออยังไม่ถึก
ชอบไว้ซื้อ
ค่ะ
เจ้า ถึงอะไรนี่กูบอกบ่จัก
มา
ลงลุมเด้อลงลุมเด้อ
มือเลย
เอาลงหลุม
เออนะเบิ่งดูฮอด90 บาท ไม่ได้ก็90มายะเลย
ตอบกูนะ
มาต่อนะเอาแปลงไว้
นิ่งเพียกข้างในพี่น้องไงเนาะเพื่อความมา ซื่อและก็ละเอียดพี่น้องไง ถ้าบ่นิ่งเพียกมันก็สิใช้แบบบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวมันก็บ่งามเนาะ
อะไร
เอาแล้ว
เชียร์ระดับต่อกู
เอาข้างในเด้อ เออ โอ้ย บ่แหล่กำลังแข็งแรงพี่น้องเอ้ย บ่มีญาติเพิ่นไต่ไปโลดซำนี่
ห้องเล็กมึง ให้บักเลโตคนทางกลาง
ตอนถอดเล็กมึงก่อนได้นะ
เพราะว่ามันงานขึ้นเลยมันทำ
ถอดเล็กออกมา
กินเปียก
จะเปียกไว้นะ
เออ
เดี๋ยวมันรุดเลย
ยับขึ้นที่แรกบัด
เอาขึ้น
เบิ่งภาพบรรยากาศข้างเทิงพี่น้องเอ้ยโอ้คักหลายเนาะ
ดอกเดียวดอก
แดดกำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ย ถือว่าหาเบิ่งได้ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่วัยรุ่นจวดจ้าดกัน น้องถ้วยทองบ่ได้มาตอนแรกนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นคือว่าเฮ็ด เวียกอยู่เฮือนเนาะคาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนพี่น้องอยู่เฮือนน้องหลาเองนั่นแหละเนาะ คือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ก่ออยู่เฮือนนั่นแหละ ก่อเกาะกระเถิบมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก่ออันก่อกระเถิบโตเก่าแต่หึงแล้วแหละเนาะ เพิ่นได้ก่อออกใหม่เอ้า อบ อึบ ออโธ
เจ็บเพีย
โน่ ติดตั้งขีปนาวุธ
พอบ่แล เก่งอหลีเนาะบ่แลเนาะ <laughs> โตเบาขนาดพี่น้องเอ้ยไต่ไปเลย
ลมมาแห้งนี่ป่ะให้เป็นไอ้บาวแลนเลยเนี่ย
โอ้คำว่าลมมาแห้งนี่อันเฮ็ดคือเจียเลยบ่เฮ็ดว่าบ่ได้เฮ็ดคือเจียบ่เจิดไปเลย โอ้ น้องเจิดได้เบิ่งก่อนน้องดาวเนาะจักบาทนึงเนาะ
ทอดขี้ดิน
<laughs> ว่าอยากใส่กระถาเนาะเจิดโอ้บ่ได้ได้บ่เลยเก่งแท้ว่ะ
ใส่กระทะรอดตลาดเลย
<laughs> ใส่กระถาหายโตเด้วิชาหายโต
ดาวมาไปพี่ไหม
เอาไปบ่ได้ได้
คาถาโลดปอง
พยาน
อยู่หั่นแหละ เดี๋ยวนี้
โอ้น้องดาว <laughs> น้องดาวได้ฉายานบ่ มันคือบ่แลดอกเนาะ
ไม่ได้ชูปลานี่บ่
ฮะ ไม่นั่นบ่
มาต่อไหมดาว
แน่แกไปปะฝากนะเฮือน
แก้ปลาไว้นี่นะ
อยู่เฮือนน้าสาวก็ได้น่ะอยู่เฮือนน้าสาวนะหั่น
ปลาไว้บ่ได้แล้วมันสิหลักไป
มันแคมทางกันเนาะ
ลมพัดได้
โอ้ลมพัดแห้งๆกันเนาะ
โอ้
ปะบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
น้องก็น้องหลายลงปลาลงน้องบ่เห็นได้เด้อครับ
มันแห้งแคมทางกันเนาะมันโล่งครับพี่น้องเอ้ยปะไม้อยู่นี่โอ้บ่ได้ต้องเอามือ <laughs> เอากลับไปนำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้น้องดาวก็จะโชว์เซียนกันบ่ คอยย่างได้เพิ่นบ่เลยเอ้ยมันคือบ่เลยได้บ่เลยบ่ไหว
มันเพียงแล้วตอนนี้ เพียงเข้าไปเลยเนาะ
ยังก็ได้
ฮะ เพียงบ่
เอา
ตอกมือตัวเอง
เฮ็ดคักๆน้องดาวเอ้ยเพราะว่าเฮือนตัวเองเนาะ จะได้งามก็เฮ็ดงามๆเลย อยากได้ขี้ลายก็เฮ็ดขี้ลาย เอางามแล้วน้องดาวเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
โคตร
เอาสุดสีมือแล้วตอกตะปูยังขดเลยนี่ <laughs> เล็กตะปูยาวโพดโอ้
เล็กปูนี่ยาว
คือหันเลยได้เนาะ
ย
จื้อหันเลยเด้บ่ไม่สั้นๆกับมันน่ะ
โอ้ หาให้ทางพ่อมันซื้อสั้นๆก่อนเนาะเราหนาหาตะปู2 เส้นเนาะ
คือของต่อช่อยพ่อเนาะ
หาตะปู2เส้นเนาะ
ไว้รุ่นผู้นั้นเมืองแล้วบ่
เมื่อไร
<laughs> ทางอ้ายพ่อทางอ้ายกันเนาะเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นว่าจะไปอิหยังก็ไปหาใส่กับว่ะพี่น้องเอ้ย ไปหากิน
หาหนู
ไปหาหนูทางเพิ่นทางอ้าย
มือกระจิกทุกพี่เก่าดาว
มาเห็นแล้วเพิ่นก็เมื่อ
จิกสองเหลี่ยมดุมเทิงก็แล้วก็ตอกเสร็จไม่
ดีเลย
ตอกอยู่ไหม ตอกยำลุงใช่ไหมนี่
จกตะปูนะกว่า
ตอกให้ฟาดทงส่งไปได้
<laughs>
ยกง่ายแถว
ว่าดาวว่าจกตะปูน้ำกับบ่ทันเนาะ
แล้วอันตั้งที่ผู้นี้อัน10 เมตร 70 กิโล
สังกะสีเด้อบ่
ความยาว10 เมตร 70
10 เมตร 70สังกะสีพี่น้องเอ้ย
เกือบ
มาเลย
11 เมตร
เกือบ11 เมตร
ยัง30
ยัง 30
เกือบ 13 เมตร 3 เมตร 30
ได้หรือบ่
มันยางมาตอบไหมฉันมันได้มันได้
ยังยัง
โอ้ย่างบ่ได้ได้อยู่
ย่างบ่ได้ให้แล่นเนาะ
เออเล่เลย เออนั่นๆบ่
จังเหมือนเซียนเนาะ จะเป็นที่ ขี้เกียจพี่น้องเอ้ยไตไปรถ
ไม่แข็ง
ไอ้ตะปูเขาเหี่ยว
แข็งเลย
เรียบร้อย
กูจำเล็กแบบเล็กมันแข็งมันขาด
มันหมด
มาดึงแม่มันนี่ดาว
กินเองก็ได้
ไปดึงไปดึง มึงไปใส่ซัก
ไอ้มาน้ำเขา
มึงก็จะคาบเลยแหละ
ฮะ
นั่งสองตีนยันกลางในกลางนี่ก็ยันกูโต๊ะ
โอ้มันเจ็บนี่นะ
<laughs> เสียนเนาะแหละ
ยา
เสียนปักตูดอยู่
วไว้ได้
ไปดาวไปดึงดาว <laughs> ไปดึงไปดึง เห็นว่าน้องหลานี่นะย่างเจ็บก้นอยู่นั่นนะเสียนปักก้น
โอ้ ดันแล้วดันได้บอกไอ้นี่มันมาแล้วมันเชียดนี่สิปักนี่แหละไม่มีไฟบ่งไง
กูบ่งไป
<laughs> บ่งตูดจับเนาะโอ้ย
โอ้มึงจะดึงลงลงดึงอยู่ที่ดินบ่โอ้กูชูงแล้ว
<laughs> เอาดึงดาวดึง
ออกแล้วเอาจ้ะ
บ่ กูเข้าก่อนเลยนะ โอเค โอ้ยไวอยู่นี่นะ
สั่นแห้งกะลิตะปูนี่ก็โอ้ย
นั่นหรือบ่
โอ้ย
มา
แต่มันสั่น มันจะสั่นเกินนะ
<laughs> โอ้ย
พึ่งไรพ่อยังไม่ขีดเช่น ยังไม่ขีดเช่น
อยู่ว่าไวไวไวหมดเลย
ไป คิดเสร็จมัน
ໄວກໍໄວໂພດດອກ ອີພໍ່ ທຳໃຫ້ຄິດເຊັ່ນເລີຍນີ້
ໂອ້ຍ ບາງນັ້ນຍັງບໍ່ຕີ ລຸກເດ້
ທັງ ໄມ້ທັງ
ກ່ຽວໄດ້ເຮົາ
ໄມ້ທັງເນາະ.
ໝາຍໄວ້ບໍ່ຮະ?
ໝາຍໄວ້ແຫຼະ ມັນຈັ່ງລະອຽດງາມ.
ສຸດຍອດເນາະ ເຈັງເປ້ງ.
ແມັດ 70 ຕົວນີ້ໂຕ 4 ແມັດຫຼັງ.
ຮຶບ ໄປ.
3 ແມັດ 50 ບໍ່ເລີຍ 3 ແມັດ 80.
ອຶບ ຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົາມາ ນີ້ນະພີ່ພໍ່ ໄມ້ເສັ້ນນີ້ກ່ອນ ເສັ້ນນີ້.
ເອົາ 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 ຈວດ ຈວດ.
ເຈັບແຮງບໍ່?
ມັນ
ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ.
ເພິ່ງໄມ່ມີ
ເພິ່ງໄມ່ມີ.
ບໍ່ໃຫ້ມັນຍານນະ ບ່ອນລົມຊິເຂົ້າມາກ່ອນ.
ອຶບ ອຶບ ໂອ້ ໂອ້ຍ ແມ່ນ ແມ່ນຍຳຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວ່າຂີປະນາວຸດແມ່ນຍຳເນາະ ຂອງຣັດເຊຍນີ້.
ແມ່ນຍຳ ແມ່ນຍຳ
ໝາຍວ່າ
ສຸດຍອດເລີຍ.
ຍິງແຕ່ປະເທດລາວຮອດ
ແງພຸ້ນ
ສິງກະໂປໂຫ.
ໂອ້ ກາຍດົງແງວເນາະ.
ໂອ້
ກາຍມາດົງແງວອີກບໍ່?
ໄປຫຍັງເດ້ດົງແງວ?
ຍິງຕົກດົງແງວ.
ໂອ້ ຊ້ຳ.
ໃຫ້ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ໄປຈັບຢູ່
ຊົນພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ ນ້ອງຫຼ້າ
ໄປ ໄປ ໄດ້
ໄດ້.
ຈະຕໍ່
ດຽວໃຫ້ບັກດາວນະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ແປັບໜຶ່ງ ຂະຫຍັບມາທາງນີ້ເນາະ. ໂອ້ <laughs> ນັ່ງ ເອົາໄປໄດ້ ໄປໄດ້ ກໍຕົວລຸ່ມບໍ່?
ກໍຈະເລັກ
ໂອ້ຍ ນ້ອງຫຼ້ານັ່ງເລັກກະປູຕົວນີ້ແລ້ວໜຶ່ງນີ້ຮະ. <laughs> ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້ ໃຊ່ນະ <laughs> ເຈັບຕູດ. ອ່ະ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍາມໄມ້ລົງໄປທາງລຸ່ມຫາເຈົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕົວໃດ?
ຕາເວັນຕົກສຽງໃຕ້ ອີກ ອີກ
ເອົາ
ອີກ ພໍ ພໍແລ້ວ.
<laughs>
ເອົາ ໄດ້ຂີດ
ບໍ່ຈະຍ້ອນເອົາໄປ
ເອົາມາແລ້ວ ຕອກ ຕອກ ດຽວນ້ອງຫຼ້າຂໍຕອກນຳຕົວນີ້ ເພາະມັນມື່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຢາກຕອກຢູ່ໄດ້ໄມ້ຂາວ ມັນຕອກງ່າຍເດ້. ດຽວນ້ອງຫຼ້າຊິບໍ່ໄດ້ຕອກ ບໍ່ໄດ້ຊິຕອກແລ້ວກ່ອນນະຮະ.
ຍັງດອກ ຍັງມື້ອື່ນ
ຍັງມື້ອື່ນ. <laughs> ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ ຕອກແລ້ວ ຕົວເຈີນີ້ກໍລົງເກັບເຄື່ອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອ. ອັນນັ້ນກໍສູດຕອກມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ກໍສູດຕອກມື້ນີ້ເດ້. ໄວ້ນະ ຊິມາພີ້ບໍ່ດາວ? ໂອ້ ນ້ອງວ່າຊິບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ເດ້ນະ ນັ່ງເຫຼັກກະປູໜຶ່ງນະ.
ໄປເຮົາຊື່
ໂອເຄຈ້ະ ຖືວ່າໂຊກດີມີໄຊ.
ມາໜຶ່ງ
โอ้โตเก่งแท้ปานขี้โก้เอ้าสิดึงสิโยกกันไหน
ยกขึ้นแล้ว ยกขึ้นละยกขึ้นละ
พอปะ
พอแล้วกับปูได้ละแบบนี้ละเอ้ยมันจะถึงเชนได้ละ
โอเคได้ถึง
พอแล้วกับปูตัวนะ
ยังไม่ถึงบ่ จับกล้องให้นะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ไปชิยุกขึ้นมาดึงไว้เหยียบไว้ตอนนี้นะ
ข้าวท้อนล่ะ
เบิ่งนะ
ตกท้อน
บ้า
ลองรถ
บาทนี้ให้น้องลาจับกล้องคือเก่า หมุนแล้ว360 องศา
เอาไป <laughs> อ่ะชิสุกกันหน่อยเด้อ ได้โอเคป่ะ
โอเค
ตอก
โอเคบ่พอดีนะ
โอเคบอพอดี
เอาขึ้นอีก
ไกลบ่พอดีบ่
เยี่ยม
โอ้ยเรียบร้อยวันนี้เนาะ
มันก็มาสั่นเพราะว่าตะเล็กกระปูนี่วะ เล็กปูชาวีบ่
จึงถูกภาษา
นี่แหละ
โอ้ย
ดอกนี่ฮะ
มันกี่โมงใช่มันแท้ๆเนาะ
เพราะว่า 10 บาท ปูชาวีบ่
3 บาทตอนนั้นเนาะ
อันนี้เชี่ยนอันนี้เข้ามือ
โอ้ยขี้โม่ ขี้โม่ใช่มันละโพลายนะ
เฉียดมันลายนะ
เสียนปักมือเลย ใช่ดึงบ่
ตอกก่อน
โอ้ย3 บาทตอนนั้นเนาะ
คอนรถตึกตากล้องนี่บ่า
โอ้ยไงหลังเละ
น้องลาจักบาทนี่10 บาทครับว่ะน้องลาว่าจักบาท
นะ โอ้ย 5 บาทไป หนึ่งโอ้
หนึ่ง
บ่ถึงครับ
มาถึก ให้มันได้10 บาทเนาะ
บ่ได้ สองสาม โอ้สี่ห้า
พอดี
ห้าพี่
พอดีเป๊ะ
มันพลาดได้บาทหนึ่ง
ตีตกตา
มันยังดาว ทีมเลย กระติตกกลาง เอาตอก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 อีกอันหนึ่งก็พอแล้ว
โอ้ น้องหล่าไอ้ถือว่าคาดไม้แม่นว่ะ
5 บาท
ขนาดคอยคนต่อเขายังว่า10 บาทชุดไทย5 บาท
แค่กระชั้นละ4 บาทนะฮะ
พลาดไปสอง
พลาดไปสองโอ้ยสามไปแล้วเนาะ
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวล่ะขยับไปเบิ่งกัน มันยังไงมาข้ามเชือก เฮ้ยสีตอกเลยพี่น้องเบิ่งบ่อะไรก็ตอกง่ายแท้ น้องหลาเล็กง่ายเลยบ่เลยเล็ก10เลย10เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10พอดีมาเลยนี่โอ้สมชื่อตะปู10อันนี้เลยค่ะ10
เออ
บาทเรียบร้อย
มันที่มันได้
โอ้พี่น้องเอ้ยแม่นยำขนาดเนาะตะปู10กับ10 บาท ตะปู6เลยจ้ะตะปู5แล้วว่าบ่เลยตะปู6ตัวนี้เนาะ
6
6 บาทบ่ละ5 บาท
5 บาท
5 บาท
5 บาทครึ่ง
5 บาทครึ่ง
มีครึ่ง
โอ้ถือว่าตัวนั้นบ่ได้ใช้เต็มระบบบ่ตอนนั้นก็ว่า5
ดาว
บาทครึ่ง
นี่
<laughs> เสือก
บอกแล้วดาวเอ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อกู
ฟัง ใครเป็นคนต่อกันฮะ
มาก็เอา กะเอา
อยากกับค่ำเลยพี่น้องมืดแล้วบัดนี้ แดดเริ่มลง
เอาเลย
ไปไป
มึงช่องเช็ดมึงดาวนะมึงก็
เพียกไม่ครับนั่นน่ะ
มันตัวนี้มันได้อยู่มึงขีดอันนี้อยู่
ไปขีดให้
เด้
จับตัวเจอ
โอ้ยดาว
เอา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 
ทีนี้พู ตะเวนออกเฉียงตกตะเวนตกเฉียงใต้
<laughs> แม่นยังนั่นน่ะมาเลยแม่นยัง <laughs> เพิ่นว่าดาวเพิ่นว่าจังไดก่อนน่ะเพิ่นว่าจังไดน่ะ
ตะเวนออกเฉียงตก
ตะเวนออกเฉียงตูดเนาะ ตะเวนออกเฉียงใต้เนาะโอ้ย แม่นยัง
ตะเวนตกเฉียงใต้
ตะเวนตกเฉียงใต้โอ้ย
ตะเวนออกเฉียงตก
เอาไปตอกไม้ตัวนี้แล้วเราลงบัดนี้ฮะลงแล้วว่า
ลงแล้วแบบ
โอ้ค่ำแล้วเนาะ
เปียกไม่ให้ลงเลย
พอดีละพอดี
ไม่ให้ลงแล้ว
ครึ่งนึงพี่น้องเอาไว้ตอกมือนำเนาะ
ถึงนึง
ย่านทุกท้องไม่ได้ตอกมือน่ะนะ พอดีแล้วพี่น้องค่ำแล้วเนาะ4 โมง 5 โมงแล้วได้เนี่ย5 โมงแล้วได้5 โมงแล้วบ่เลย
หมดนะเหลือจัง
ไม่มือไปจะดึง
ให้บ่ได้ตอก
ตอกไม่ตอกหลายจนมันจิงัดบ่ได้
<laughs> ทางพ่อมันเบิ่งอยู่ตารางพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เรียบร้อย ข้างหน้าบ้านก็มีหนองสระพี่น้องโอ้คัก ภาพบรรยากาศอันสดสวยงดงาม
นี่เสียงมันลำขึ้น
เอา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 โอ้ไวเอาไว้ดาวเอาดาวไว้ดูดาว จวด โอ้ ซ้ำ ว่าคนแถวนี้มีแต่ยินแต่เสียงบ่แหล่วะนะพี่น้องเอ้ย
ได้นะ งอกเลยลงเลยงอกแล้ว
ลงแล้วเนาะคำบัดนี้นะ
งอกแล้ว
โอ้
งอกอีกพอแล้ว
เจ้าคือบุแคนมาพี่บ่แหล่คอนตีจน แคนอยู่เทิงหลังคาพี่
ลงแล้วบัดนี้
เอาลงแล้วเนาะจะได้บ่ลมพัดปลิวไปเนาะ
ไม่ไปแล้วเลย ไปแล้วสามโตตัวเจ้ยหาขึ้นชั้นชั้นแล้ว โอ้ยเทิงตกได้
ไปพี่น้องบาททีนี้เนาะลงมาได้บาทค่ำแล้ว เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านบาทพี่น้องบาททีนี้ กลับไปเฮือน โอ้โธ่ไปชนะพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็น้องหลายจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บเครื่องเก็บของน้ำเพิ่นก่อน เดี๋ยวบ่แหละสิเครียดเอาเนาะ <laughs> เก็บเครื่องเก็บของขึ้นรถพี่น้องมือเฮือนบาทนี้ ไปสำหรับคลิปนี้น้องหลาไปแล้วพี่น้องเนาะโดยสบายดี